สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เราปลูก สะระแหน่เอาไว้ในกระถาง สักพักหนึ่งมันแห้งแล้วก็ตายไปหมดทั้งกระถางเลย มันมีสาเหตุมาจากอะไรและเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาชม2กระถางนี้ครับ นี่คือต้นสะระแหน่ที่ผมปลูกเอาไว้ทั้ง2กระถาง ผมปลูกพร้อมกันขนาดกระถางเนี่ยก็เท่ากันในเวลาเดียวกัน แต่สังเกตเห็นว่ากระถางนี้ใบใหญ่ครับ ใบดกใบหนาด้วย ส่วนกระถางนี้ดูครับ หลอมแหลมเลย สะระแหน่เนี่ยมันเหี่ยวตาย มันเป็นเพราะ2สาเหตุดังต่อไปนี้ครับ ประการที่1ครับ ดินเขาจะต้องเป็นดินร่วนซุยนะครับ อันนี้ดูนะครับ อันนี้ดินร่วนซุย กระถางนี้ดินร่วนซุยครับ ถ้าดินเขาแข็งดินแน่นเนี่ย รากไม่สามารถที่จะขยายได้ เขาก็จะเหี่ยวและแห้งตายนะครับ ดูที่กระถางนี้ครับ เหมือนกันครับ กระถางนี้ก็ดินร่วนซุยแบบนี้เลยครับ ทั้งสองกระถางดินร่วนซุยเหมือนกัน ส่วนกระถางนี้ดูครับ ผมตัด ผมตัด ผมตัดนะครับ ผมตัดที่กิ่ง แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ ดูครับนี่สวยเลย ส่วนกระถางนี้ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับ ดูยาวมาก ยาวมากครับ ยาว อันนี้ไม่ได้ตัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ยาวมาก มันก็เลยเป็นใบเล็กแคระแกรนครับ บางทีบางต้นนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็แห้งไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แห้งไปเลย นะครับ ส่วนต้นนี้ไม่มีแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นประการที่2นั่นก็คือเราจะต้องตัดครับ เราจะต้องตัดกิ่งเขาอยู่เสมอเสมอครับ นี่ครับ ตัดกิ่งของเขาออกครับ เพื่อที่จะให้เขาคิดว่าตัวเขายังหนุ่มอยู่ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ถ้าท่านเสียดายนะครับ ท่านก็เสียบเข้าไปใหม่ได้ครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ แบบนี้ เหมือนกับต้นนี้ครับ ผมตัดแล้วก็เอาไปทำเป็นกับข้าว ตลอดตลอดครับ เขาจึงสวยงามแบบนี้ ผมขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2 สาเหตุที่ทำให้ต้นสะระแหน่ที่เราปลูกในกระถางมันเหี่ยวแห้ง สาเหตุที่ 1 เนื่องมาจากดินไม่ร่วนซุย สาเหตุที่ 2 เนื่องมาจากเราไม่ตัดแต่ง เราไม่ตัดสะระแหน่เลย ทำให้เขาคิดว่าเขาแก่ เขาจึงเหี่ยวตายครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดนะครับ แบบนี้เลย หลายท่านที่รักในการปลูก สะระแหน่เอาไว้เพื่อที่จะเชยชม ให้เป็นไม้ดอกไม้ประดับ ไม่อยากที่จะตัดเขา วันนี้ท่านต้องคิดใหม่นะครับ ควรจะตัดเขาให้เขาคิดว่าเขายังหนุ่มอยู่ เพื่อที่เขาจะออกแล้วก็แตกขยายออกมาให้เราได้เชยชมได้นานๆนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ